Hey, you know the rules, right? Don't take any liberties.
Come on, get something good.
สอง สองแต่งตัวให้เรียบร้อยนะประมาณสามทุ่มเดี๋ยวลองจะเข้า มานี่มานี่สองเดินมาหาพี่หน่อย สอง เดินมาหาพี่ดิ ประมาณสามทุ่ม แต่งตัวให้เรียบร้อยเดี๋ยวลองจะเข้า รถตู้ มากับผมก็สูงนะใส่หมวกด้วย
เข้าทางนี้ใช่ไหม
อ่าสองทุ่มครึ่งเนี่ยสองทุ่มครึ่งใส่หมวกได้แล้วไป สักสองทุ่มครึ่งนะ แล้วประตูปิดด้วยนะ ประตูปิดก่อน เห็นรถตู้ปุ๊บเปิดเข้าใจไหม มันเงียบจังวะไม่มีคนเข้าอ่ะ
ไม่มีความรู้
เหมือนหลังจะเข้านะ เสียงเหมือนหลังเราจะเข้า
ไม่มาทางนี้ก็น่าจะเป็นคอนเทนเนอร์
หลังเราเข้าปะ
ใช่พี่เสียงมาแล้ว
หัว
Commencing recon.
หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าจริงด้วยหลังเข้าหลังเข้า
Big mistake.
ไม่ได้เอาสโคปไกลมาด้วย ระวังฝั่งตรงข้ามย่องมา
อ๋อมันมันจะเข้ามันจะเข้าคอนเทนเนอร์
เข้าอย่าง
มันจะเข้าคอนเทนเนอร์เขาบอกอยู่เนี่ย
พอแตก โอ้สามตัว สามตัวครบ
มาดิมาดิ
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เฮ้ยมีคนสแกนมาจากบาแหลกนะ
หนีไป
ตัวเดียวเหรอพี่
ติ๋มมันติ๋มมันมีสามตัวมันติ๋มอยู่ตีคนไทยตีคน อย่าดันนะอย่าดันนะคุณเสียเปรียบ นี่ป่ะพี่ เช็คตรงผมให้หน่อย
เออเออเดี๋ยวเช็คให้
mark เขียวอ่ะ
มีตี้มาจากบาแหลกนะ
Releasing Falcon.
มีตี้มาจากบาแหลกเสียงตี้มาจากบาแหลกเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่มี
เอามันมีสามตัวนะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ ไม่มีว่ะ ไม่รู้ที่ไหนอะแต่เมื่อกี้มีตี้มาจากสแกนมาจากบาแหลกอะระวังด้วย
ต้องเอาตี้นี้ก่อนงั้นโดนยิงหลัง
มาแล้วมั้งน่ะระเบิดปลามาแล้ว
มาแล้วพี่
ตรงไหน
เนี่ยเสียงข้างหน้าบอก
เช็ค
alert
นี่ไงมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
Hostile spotted.
นั่นบอทพี่
ใช่เหรอ
วัด
ใช่พี่เมื่อกี้บอทขนส่งแล้ว
ไอ้ตี้สามตัวนี้เอาก่อนเนี่ยวะ มันไปไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ยยังหาตัวไม่เจอเลยเนี่ย
มันวิ่งกลับเปล่า
น่าจะวิ่งกลับ
แต่วัดนะมุมนี้มันช่วย เช็คแล้วในหลุมเช็ค
เอาเหรอ
แล้วโดนผมด้วย ผมว่าวิ่งกลับนะ เพราะมีตัวหนึ่งก่อแตก
รองเท้านี่
ไม่โดน
เฮ้ยใครยิง อ๋อบอทยิงโอ้โหอยู่ตั้งไกลมันยังยิงอีกเหรอ
อยู่ไหนวะ สับ แล้วหรือว่ามันเข้าไปในนี้พี่ทางออกอ่ะ
ดูแล้วดูแล้วไม่มีไม่มีทางออกไม่มี
จะบอกมันวิ่งไปนู่นแล้วมันไวเกิน
เดี๋ยวพี่ดูรอยเท้าให้
เจอไหม
มีตัวเดียวนะหมอชาย
ไม่เจอนะพี่ที่ก่อนตีไปอ่ะ
ก็มีตัวเดียวนะหมอชายที่พี่ยิงไปเมื่อกี้
เออเอาผมสแกนขึ้นมันขึ้นสามตัวมั้ง
ตัวเดียว
ตู้เดียวนะพี่
ตัวเดียวตัวเดียวไปเอาไปเอาตี้ที่
บอทเหรอ
เออไม่รู้ไปเอาตี้ที่มาจากบาแลกดีกว่าไป
Where are they hiding?
ตี้สแกนมาจากบาแลกอ่ะมีตี้หนึ่ง
เอ้ยเหมือนมีคน ไอ้เหี้ยโยกหัวหลบ ไปเลยไอ้สัตว์
The hunt is on.
ไอ้เหี้ยบอดยอหัว
อยู่ไหนวะไม่ใช่มันยิงกับแอดมินไม่ใช่ยิงกับซีเมนต์อยู่หรอวะ
ซีเมนต์น่าจะจบแล้วมั้งแปดนาทีแล้ว
เสียงเหมือนเหมือนมันยิงกับซีเมนต์อะ
เข้าไปออกได้เหรออ๋อตัวนี้นี่หว่าลืม
ไม่ผมออกได้พี่พี่ดูนี่ไม่ต้องเจาะเข้าก็ได้พี่ตรงนี้ไม่ต้องเจาะ
หรือว่าต้องเจาะมีคนสแกนมาพี่
เฮ้ยสแกนมาแต่ทำบังเกอร์พี่เอ้ยบาบาแลกบาแลก
ทางเอ ไม่เจอว่ะทางเอ
เดี๋ยวพี่เอานกดูให้
เฮ้ยตรงผมมีเสียงย่องอ่ะ
ไม่มีหรอก
เห็นปะ
Let's see where you're hiding.
เอเอมีบอทอยู่ตัวนึง
ไม่เห็นมีใครเลยวะข้างนอก
ที่มันสแกนมานะ
เออมันสแกนมาแต่เนี่ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงตรงรถตรงรถเห็นแล้วละมันมันอยู่ตรงรถตรงรถมันจะออกมันจะออกไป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 เลยไปเลย
อ๋อมันมันหนีเลยมั้ย
อืมมันหนีมันหนีมันหนีละ ไปไปไป มันจะออกแล้ว อยู่ตรงรถเลยรถรถปูนอะรถปูนสีเหลืองอะ
เฮ้ยสามตัวนะพี่ทางขวาสองตัวนะ
ใช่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 
ตั้งรับแล้วมั้ง
เอ้ยอ้อมอ้อมไปแล้วพี่อ้อมเข้าไปแล้ว
อืม
เข้าไปบังบาแลกครับพี่
อืม
อ่าไอตัวที่อยู่ซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
ระวังกำแพงนี่ยิงได้นะ ลอง skill delay อีกรอบก่อนไหมล่ะปรับตัว
ได้
Commencing recon.
โอ้มันหนีเราอะ หนีป่ะพี่
น่าจะหนี
สแกนส่วนพี่
อืม
Enemy there.
ตัดไอ้นี่เลยบาบาแลกเลยพี่
ที่เอานกดูเมื่อกี้มันอยู่ด้านในปะ
ข้างในท่อไม่มีน่าจะอยู่ข้างในท่อฝั่งท่อท่อเชื่อมอ่ะที่เชื่อมไปกับข้างนอกได้
โอ้โหไปนู่น
Time for the wing cam.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
Nice work, little guy.
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอ๋อมันอ๋อมันมารอรับมารอรับเราเราอยู่ข้างใน ไปไหมล่ะขึ้นไปเล่นไหมล่ะ
อยากให้รอ skill อีกรอบ
ได้
อีกรอบเลย skill ได้หมดแล้ว
Hunt is on.
ดูในถ้ำก่อนไหมเผื่อมีตัวเนียนอยู่ใน
ไม่ในถ้ำนี้ไม่มีดูแล้วในถ้ำนั้นไม่มี นี่อยู่ห้องนี้
Defend this position.
นี่น่าอยู่ในห้องนี้
ผมเช็ค
ขอสแกนอีกรอบหนึ่งได้ไหมพี่
ซ้าย ขอสแกนก่อนไปนึง
จะได้อันตีถูก
ได้ได้
ซ้ายไม่มีเหรอ
มี มีตัวหมอหญิงด้วยนะมีหมอหญิงมีลูน่าอีกตัวแล้วก็น่าจะอีกตัวนั้นจะเป็นลูลู หมอหญิงลูน่าลูลู อยู่ในท่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เราเดี๋ยวพี่เราสแกนรอบนึง
ผมพร้อมละ skill relay หมดละ ใคร mark ได้ให้น้องมันยิงก่อนก็ได้ต่อกำลังก่อน
อืม
skill พร้อมหมดแล้ว พร้อมหมดยัง พร้อมไหมฮัลโหล
พร้อมพร้อมพร้อม
Releasing Falcon.
เปิด เข้าแล้วนะ
ตรงนี้ไม่มี อยู่ในท่อแหละมันอยู่ในท่อหมดเลย ท่อเนี้ยท่อที่เป็นห้องเนี้ย
Enemy marked.
ก็แตกก็แตก
ตรงไหน ไม่เหรอ
เอ้ยอ๋อบอทโอ้โหบอทมันขึ้นมันรับพอดี ตอนแรกส่องไม่เห็นบอทไอ้บอทขึ้นมารับ
ซ้ายเคลียร์
Go ahead, little guy. Got you.
เนี่ยอยู่ในห้องนั้นหมดเลย ห้องเนี้ย
อ๋อห้อง
เราชาร์จ
ยาก
ข้าง
ห้องเนี้ยห้องเนี้ยไปไปไปเข้าเข้าเข้าเอาเดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวพี่นี่เอ็งเปิดประตูเดี๋ยวพี่ปลดอาวุธให้ ห้องเนี้ยห้องเนี้ยประตูประตูขวามือเนี่ยประตูเนี้ยนั่นไหนเนี่ย
แล้วตรงนี้มีไหมพี่เช็คยัง
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
Enemy ahead.
ประตูนี้เลย
ไม่ไม่อันนี้เช็คยัง
ประตูนี้ประตูนั้นไม่มีเปิดดิ
ๆพร้อมนะพี่
ไปดิ
เดี๋ยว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 เปิดขอป้าเน็ตก่อนเปิดประตูผมหน่อยเปิดประตูเปิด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 
Grenade out! Where are you?
โดนโดนโดน
โดน
Loading new mag.
The hunt is on.
อ้อมหลังฮะ
Lost visual.
มันโดนมันโดน
Tango down.
เอาเหี้ยตายเนี่ยตัวเองพูดไหวเอ้ย
มันเหลือหนึ่งพี่
ตัวนึงอีกตัวตัวนึง ไม่นอนเงี้ย
เหลือหนึ่ง
มันมันนอนอยู่ โอ้พี่กูเฮ้ยแลมโบ้วะเนี่ย
ยิงมั่ว กูยิงมั่วเลย
Oh, that was a nasty one, wasn't it?
ที่กูเห็นอะไร
ไอ้ยี่ผมโดดเข้าไปรับไฟตัวเองเต็มๆอะพี่ แบบโอ้โหไฟโดนมันไม่เป็นไรขอโดนด้วย แล้วกัน
Feel better now.
ไอ้เหี้ยมันนอนอยู่ตรงเนี้ยไอ้ไม่เห็นแม่ง
Hold this position.
โอ้ยหมดไปกี่นัดนะพี่
เอาเยอะพี่ออกมาร้อยนัดอะ
โอ้แม่งยิงแต่ขาไอ้เหี้ยขาหักสองข้างเลย
นี่ยิงเราออกเลยก็ได้นะมันหมดแมปแล้วเนี่ย
เป็นเรื่อง เสียงอะไรวะ
บอท โอ้ตัวกูไก่ยังวะ
โอ้เซตมันโคตรไก่ เซตการ์ดนี้เนี่ย
ไปไปเถอะงั้นออกเถอะไก่จัดเลย
อันนี้ก็เซการเหมือนกันพี่
Let's extract here.
ออกเลยออกเลยกาไก่เกินไม่มีอะไรเลยไปไปไปออกออก
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะเซตการ์ดที่
ไปไปออกออกเลย
ดู อาร์ พี จี กันไหม
ไม่ต้องดูแล้วออกเลย
แปลกๆแล้วออกเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีมีมีพี่หลังหลังหลัง
โอเคโอเค เติม เติมเติมกรอบแป๊บนึง
Wait for my intel.
กี่ตัว
ไม่รู้พี่มันยิงผมจากข้างหลังอะ
เดี๋ยวพี่ดูให้
หลังซ้ายเลยอะพี่
Let's see where you're hiding.
ตัววะ ขวามือไม่มี อ่าหนึ่งตัวเห็นแล้ว หนึ่งตัว เห็นตัวเดียวนะ
Damn it.
ในห้องหรือด้านหลังอยู่ด้านหลัง
Falcon's destroyed.
ข้างหลังข้างหลัง
อุ้มอุ้มมาเลยพี่
ข้างหลังข้างหลัง
Hostile spotted.
สองตัวสองตัวมี
แฮกคอ
โดน
Watching. Reloading. Got them.
เอ้าทำไมตายเลยวะ
หมด
ตัวเดียว ก็บอกแล้ว
Get back in the fight.
โอ้ชีวิตผม แหมเดินออกมาแบบนี้เลยพี่บอกหมดแล้วโอเคเดินออกมาตุ้ม ดับเลย
อืม
แม่งอึดจังเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เกาะ
Requesting permission to look.
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ความของฟ้ามา
ไป ก็บอกแล้วมันมีแต่ของฟ้า
ที่มันตามเรามานานแล้วล่ะดูแล้ว
อืมมันก็จะตามเรามาสักพักอ่ะ
Let me detect first.
จับคนช้าไอ้เอ้ย
จากคนช้าจากคนช้า
จากคนช้าหนึ่งนาย
อืม
ออกเลยใช่ไหมเจ็ดเจ็ดต้นเกาะ ว่าจะไม่เจอใครแล้วนะ
ออกเลย
หวังว่าจะไม่มีตอนแพ้ขาผมอีกนะอีกนะ
ไม่น่ามีแล้ว
Commencing recon.
ดูให้ ไปไปไม่มี
นึกว่ากูโดนแท้ขาอยู่คนเดียวรอบเมื่อกี้ แม่งนอนไม่มี
อันนั้นนอนเนียนพี่อันนี้แม่งแบบ เดินตามหลังมา
No secrets under my arrow. Grenade out!
The hunt is on.
ปืนได้แล้วเหรอ อันนี้เจออย่างงง อัพโลยิงเลย